ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์พิเศษและอเมริกาของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ เก้า ฟัน เก้า เจาะ สี่ศูนย์ สี่หก สี่แปด เก้าหนึ่ง เก้าห้า และ เก้าเจ็ด ตัวเน้น เก้าสาม ชุด สาม ตัว สามสี่สอง และ สี่เก้าสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ